สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับภาพวิทยาศาสตร์ภาพนี้เนี่ยครูจะมาสอนเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆอ่ะอ่านบนเพดานมองกันเรื่องอะไร
ระบบสุริยะ
ระบบสุริยะ ระบบสุริยะนั่นเองนะคะ ในระบบสุริยะเนี่ยมีดาวเคราะห์อยู่หลายดวงมากๆ นักเรียนรู้ไหมว่าดาวเคราะห์เนี่ยมีกี่ดวงแล้วมีอะไรบ้างทราบไหมคะฝั่งนี้รู้ไหม
ไม่รู้ไม่รู้
สามหรือเปล่าคะ เออสามหรือเปล่าแล้วฝั่งนี้คิดว่ายังไง
ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะฉะนั้นเดี๋ยวภาพนี้เนี่ยครูจะมีเพลงมาสอนเด็กๆนะคะ โดยเดี๋ยวครูจะเชิญคุณครูอีกสี่ท่านนะคะ มาช่วยสอนและก็สาธิตนะคะ มีท่าเต้นด้วยนะอ่ะเชิญคุณครูทั้งสี่ท่านด้วยค่ะขอเสียงปรบมือให้คุณครูด้วย
ดาวเคราะห์อยู่ไหนดาวเคราะห์อยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะในระบบสุริยะไงในระบบสุริยะไง มีกี่ดวง มีแปดดวงดาวพุธศุกร์โลกดาวพุธศุกร์โลกอังคารพฤหัสอังคารพฤหัสเสาร์ยูเรนัสและเนปจูนเสาร์ยูเรนัสและเนปจูนมีแปดดวง มีแปดดวง ดาวเคราะห์อยู่ไหนดาวเคราะห์อยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะในระบบสุริยะไงในระบบสุริยะไง มีกี่ดวง มีแปดดวงดาวพุธศุกร์โลกดาวพุธศุกร์โลกอังคารพฤหัสอังคารพฤหัสเสาร์ยูเรนัสและเนปจูนเสาร์ยูเรนัสและเนปจูนมีแปดดวง มีแปดดวง มีแปดดวง มีแปดดวง
นะคะสำหรับบทเพลงในวันนี้นักเรียนอย่าลืมกลับไปท่องกันที่บ้านด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราคุณครูทั้งสี่คนนะคะ ขอกล่าวคำว่า
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย